สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง นี่สิมาพาทำเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดละโงก โดยการขยายเชื้อ เอาไปปลูกเนาะจ้า เอาไปปลูกในสวนหรือว่าจะเอาไปลงตามถุงต้นไม้คือของปลาไก่นี่ นี่คือเห็ดเฮ้าจ้ะ เห็ดละโงกเถาที่เก็บมา ก็เสียมาขยำใบน้ำมันน้ำอันนี้คือน้ำฝนเด้อจ้ะ เขาบ่ได้ใส่น้ำประปาจ้ะน้ำฝนแบบว่าให้มันเกิดแบบธรรมชาติ ถ้าน้ำฝนเนี่ยมันสิเกิดแบบธรรมชาติเลยล่ะจ้ะ มันสิเป็นเห็ดคือเห็ดเกิดธรรมชาติถ้าเป็นน้ำบาดาลนี่บ่ได้จ้ะมันมีกฎ ขยายเชื้อบ่ได้ มันคือ ต้องเอาน้ำฝนมา เห็ด เห็ดดอกเถาเฮาจ้ะอันนี้ เห็ดละโงกเหลืองจ้ะตัวนี้เห็ดละโงกเหลือง ไก่เอาลงทั้งขี้ดินเด้อเด้อพี่น้อง ขี้ดินมองได้เห็ดออกหั่นล่ะจ้ะ โจมมาทั้งขี้ดินมันเลย โจมดอกเถามันมาทั้งขี้ดินมันเลยจ้ะ ให้สปอร์มันหลายๆสปอร์ในเสือเห็ดนี่ให้มันออกหลายๆจ้ะ นี่เห็ดปวกจิกจ้ะ เห็ดปวกจิกนี่ก็สิก็สิมักใส่กันจนหมด ใส่สูตรมักใส่กันจนหมดทั้งหมดคู่เห็ดในโคกบัดโคกกัน สวนปลาไก่นี่ละอันนี้มันสิมีเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวจ้ะ ดอกเถามันมื้อนี้ไปได้ดอกเถามา ได้ดอกเถามาก็เลยสิเอามาเฮ็ดจ้ะ เฮ็ดเสื้อไว้ เสื้อขยายไว้จ้ะ โดยการ มักใส่น้ำฝนไว้จ้ะมักใส่ ปกติมักไว้เหิงๆนี่มันก็บ่ค่อยได้ปานใดดอกแต่มันต้อง เอาไปปลูกเร็วๆจ้ะ ได้ผลดี แต่ว่าตอนนี้ป้าไก่สิทดลองเบิ่งซะก่อนว่าสปอร์มันสิเกิดบ่ถ้ามันเกิดอีก สองสาม มื้อเกิดเชื้อราขึ้นมา แสดงว่าสปอร์มันดีจ้ะ สปอร์เชื้อเห็ดสิดีมาก ป้าไก่บ่ใส่เครื่องปั่นจ้ะป้าไก่ขยำเอา ด้วยการมือขยำเอาเพราะว่าป้าไก่อยากให้สปอร์มันได้ดีออกมาดี เห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองจ้าปนกัน ผสมกับดินที่มันติดมากับตีนมันพร้อมจ้ะ เพราะว่าดินนี่มันสิช่วยให้ เห็ดเฮาได้ขยายเกิดเร็วจ้ะ แน่นอนกว่าที่เฮาบ่เอาดินมันมาพร้อม เดี๋ยวตอนแรกป้าไก่สิเอาน้ำซาวเขามาลง ขยายเชื้อมันจ้ะ สูตรเข้มข้นเลยล่ะจ้าเห็ดละโงกขาวจ้าเห็ดละโงกเหลืองพร้อม เห็ดปวกแน่ เห็ดกอแน่ป้าไก่ก็สิเอาลงนำกันหมดเลยจ้ะ เห็ดตัวใดออกก็กินตัวนั้นล่ะจ้า สูตรเข้มข้นจ้าใครต้องการก็ แวะมาหาป้าไก่ได้ค่ะอยู่สวน ใครอยากได้เสื้อไปขยาย จ้ะ เฮ็ดจากสวนเฮาเองเฮาบ่ได้ไปซื้อมาจ้ะ ป้าไก่ก็เลยเฮ็ดสูตรเข้มข้นแหน่ ถ้าป้าไก่บ่ได้ไปซื้อเห็ดมาเด้อจ้ะเห็ดนี่มันเกิดในสวนเจ้าของเองจ้ะ บางทีออกมามันก็แก่มันก็เฒ่า มันก็เอาไปรดที่สวนจ้ะ แล้วรดก็ขุดหลุมซับหากไม้ให้มัน บาดมีบาดมีแผลแหน่เฮาก็เทลงไปหลุมละขันแล้วก็ เอาฝุ่นลง ปุ๋ยคอกลงปุ๋ยคอกลง หลุมละถ้วยคือกันจ้ะบ่ใส่หลาย ปกหนามันกับใบไม้จ้ะปุ๋ยคอกกับใบไม้สมกันปกหนาจ้ะแล้วก็ดินกบ ก็แค่นี้ละจ้ะป้าไก่ก็สิมักไว้จ้าบัดนี้ อีกสองมื้อค่อยว่ากันค่ะมาค่อยมาดูอีกจ้าพี่น้อง